ห้าแปดศูนย์ศูนย์แปดห้านะคะ ตัดเล่นนะคะสองตัวก็คือห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าแปดแปดห้า แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ ส่วนเลขชอบชอบที่สุดจะเป็นเจ็ดแปดนะคะ ชอบตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวแล้วก็ น้าแขกบอกว่าเอาตรงๆไปเลยนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าถ้าใครอยากจะกันไว้นะคะ ก็กลับด้วยนะคะแปดเจ็ดนะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ดกันไว้ได้นะคะสำหรับใครที่ชอบส่วนตัว สำหรับใครเห็นในคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ถ้าใครได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ว่าตัวเลขตัวนี้ชอบหรือไม่ชอบนะคะ หรือว่าชอบตัวไหนลองคอมเมนต์มาดูเนาะ อ่ะสำหรับตัวเลขผีนอนนาก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ ชอบไม่ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ใครที่เอ่อชอบก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ย้ำค่ะ
อ่ะ
อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะ เอฟ ซี ใช้วิจารณจารณญาณในการรับชม และการนำไปเป็นแนวทางค่ะ